สวัสดีครับพี่น้อง ผมอาจารย์ตอดครับ มื้อนี้ บรรยากาศดีฝนตก ก็บ่ทันได้เดินทางเข้าบ้านพักครับว่าสิเดินทางเข้าบ้านพักมื้ออื่น กำลังแกะเพลงแกะหยังกันอยู่นะครับ เตรียมงาน อ่าเตรียมเพลงเตรียมไลฟ์ นาริตะ อ่าไลฟ์กลุ่มปิดครับครั้งที่ยี่สิบ ก็ผมแกะเพลงอยู่บ้านมื้ออื่นว่าจั่งสิเข้าสำนักงาน แกะก็บ่ได้แกะดีดอกครับ มีหมาน้อยตัวหนึ่งมากวน อืมเพิ่นอยากร้องเพลงนำคือใดบุนี่ ว่าตั้งแต่เป่าหยังขึ้นเพิ่นก็ เพิ่นมาร้องใส่โลด มีหลากหลายเพลงครับ หลากหลายผลงานโชว์นะครับ ในรอบที่ยี่สิบนี่ก็ถือว่า รับบทหนักพอสมควร แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดออกมาได้ครับ บ่ว่าสิเป็นด้านผลงานเพลงใหม่ใหม่ ใหม่แหน่เก่าแหน่ แล้วก็โชว์แหน่นะครับ หลายหลายอย่าง ผม แกะเพลงอยู่บ้านยามใดนี่ส่วนมากสิบ่ค่อยได้แกะดีครับ มันสิมีนักร้องรับเชิญเข้ามาโลดตัวหนึ่ง <laughs> บ่แม่นผู้หนึ่งเดะครับตัวหนึ่ง โอ้บักหลาบ่มักเพลงบ่ลูกบักหลามักลำบ่เอาลำบ่ เอาแบบลำบ่ลำเพลินบ่ลูก ลำเพลินเนาะเฮาเนาะ โอ้ลำลำลำเพลินก็บ่ม่วนบ่เอาเอาลำเดินบ่ ลำเดินบ่ หรือหรือสิเอาลำเต้ยเอาลำเต้ยเนาะลำเต้ยลองเบิ่งเนาะเฮาเนาะลำเต้ยเป็นบ่ แน่ สิให้ลำแนวใดสิให้เป่าแนวใดจั่งสิร้องถูกมันบ่ถูกคีย์ปรับเสียงใส่แหน่ติล่ะเว้ยโอ้ยนักร้องแหมเป็นนักร้องจั่งใดจั่งบ่ให้มันถูกคีย์หือร้องจั่งใดจั่งบ่ถูกคีย์เอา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 เป็นลำขอนแก่นเนาะสามช่าเนาะป๊าดสามช่าก็ร้องได้นะป๊าดบักหล้าคือเก่งแท้เอาแบบใดอีกเราเอาเอาแบบเอาแบบใดอีกว่าโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดจั่งสิม่วนบัดนี้เราเฮ็ดจั่งใดม่วนบักหล้าปรับคีย์ใส่แหน่แหมมันบ่ถูกคีย์ว่าหั้นมันบ่ถูกคีย์ปรับคีย์ใส่เด้อเอาใหม่เอาใหม่เนาะเราเนาะเอาลำเพลินเนาะเอาลำเพลินเนาะลำเพลินบ่ติมเร็วเร็ว <laughs> มันถือคีย์บ่ล่ะหัวหน้ามันบ่ถือคีย์ร้องดีๆได้ไหมเว้ยอืมแต่ผู้เป่าก็เป่าบ่ถูกอยู่แม่นบ่แม่นบ่เอาเอาชีวิตรุ่งโรจน์บ่ชีวิตรุ่งโรจน์แหน่เราเนาะชีวิตรุ่งโรจน์จักหน่อย บ่มักซะบ่ บ่มักสามซ่าซะบ่มักแนวใดซั่นน่ะโอ้ยเอาใจนำยากเว้ยนักร้องก็ได้ สิแกะเพลงใหม่พี่ลมพรมันแฮ่งเป่ายากอยู่นี่หัวหน้าเอ้ย เออเทียบคีย์เทียบคีย์ เมียเหรอวะ <laughs> ทีมร้องเพลงนำ เมื่อยเหรอบ่ <laughs> นักร้อง <laughs> อันไปต้องพ่อ เออ เมื่อยแหละครับนักร้องผมร้องไปร้องมาเมื่อยแหละมานี่เร็ว นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่มามาเบิ่งนี่อิหยังนี่ มีโกบ่อยู่ในนี่มาเบิ่งดูมันมีโกบ่ มันมีขี้โกบ่มาเบิ่งดูนี่มาหาขี้โกไว้ไว้ เมื่อยแหละครับนักร้อง เมื่อยแล้วมาเบิ่งมาเบิ่งนี่มันมีหยังอยู่ในนี่ไว้ ร้องอีกบ่ สิร้องอีกบ่สิเป่าให้ร้องนี่ไว้มาเร็วติล่ะ มาเบิ่งนี่ไว้นี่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 โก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  โกโกเร็ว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 มาเบิ่งโกเร็วเร็วมักขี้โกครับบ่เฮ็ดหยังไรแต่ขี้โกเบิดมื้อ <laughs> หมาปัญญาอ่อน แกะเพลงก่อนครับบาดนี้เสียเวลาเว้านำหมูนำหมามาโดนแล้วเห็นว่ามันตลกดีสนอกผมก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าแต่แกะเพลงยามไหนนะครับเพิ่นสิมักมาร้องเพลงใส่โลดอืมร้องจักถูกบ่ถูก <laughs> ผู้เป่าก็เป่าบ่ถูก <laughs> ขี้หมาเนาะ <laughs> ฝากติดตามช่อง YouTube ของอาจารย์ต๊อดสตางค์เพชรแสงทองให้เด้อครับเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้แหน่นะครับ เพลงก็ยังอีกหลายเพลงอยู่ครับท่านแล้วนะครับสิได้ทำการแกะเพลงซะก่อนบัดนี้เอาเป็นจริงเป็นจังก่อนนะครับเพื่อ ผลงานด้านหน้าเวทีนะครับให้พี่น้องได้ติดตามรับชมรับฟังกัน วันที่เอ่อวันที่สี่นี่นะครับสี่ สี่กันยายนนะครับเป็น นาริตะไลฟ์รอบที่ยี่สิบครับ ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยติดตามให้เด้อครับเด้อช่องสตางค์ดนตรีเพชรแสงทอง นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อนครับ ติดตามคลิปหน้าต่อไปครับผมขอบคุณหลายๆครับ